ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับกับเดี่ยวน้อยซอยเดิมนะครับผม เดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับผม มื้อนี้ สิพาไปส่งดาวเรืองนะครับไปเบิ่งดาวเรืองกันก่อนเลยครับว่ามื้อนี้มันได้หลายบ่ นะครับ มื้อนี้มาแนวทางแบบบ่ได้กินนะพี่น้อง แบบบ่ได้กินนะฮะ สิพาไปเบิ่ง ดาวเรือง นะครับพี่น้องไปกันเลยครับไปเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใดไปชู้ ครับผมมื้อนี้ก็พามาเก็บดาวเรืองนะครับ ในม่าน 2,000 ก็ดอกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาแนวภาษากลางแนวน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมสิพาไปส่งดาวเรืองนะครับเดี๋ยวพี่น้องถ้ารอชมกันเด้อพี่น้องเด้อ สิพาไปว่ามันสิขายดีส่ำใด คนสิมาเอาหลายปานใด สิหุ่มกันหรือสิ แย่งกันหรือสิว่าจังใดครับพี่น้องรอติดตามนะครับ ไปกันเลยครับผมนี่ครับทุกคนเอาดาวเรืองไปส่งนะฮะ จะเอาไปส่งเราเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่หลายหลายอยู่มานี่หลายแห้ง เดี๋ยวพาเอาไปส่งกันเลยนะครับผม ไปดูกันเลยไปครับผมนี่ครับใกล้จะถึงที่ส่งแล้วครับผม ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เลี้ยวซ้ายนี่ก็แม่นแล้วครับ นี่ครับ โอ้มื้อนี้มีนัด ไปลูกเพ่ไปเลยลูกเพ่ เขามาส่งยังเขามารับยังวะ นี่ไงอ๋อไม่ใช่ ไปเลยลูกเพ่ ไปเลยครับ มายังไม่มาโอ้วันนี้มาช้าเว้ยวันนี้คนซื้อเยอะ คนมารอเลยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเลย พี่น้องมาเบิ่งเด้อ อันที่ให้ นั่งถ่ายให้เด้อครับ อ่ะหนูถ่ายให้หน่อยเด้อ อันนี้จะเป็นรถคนรับนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะ เบิ่งเด้อพี่น้องหุ่มกันเอาคือจังของฟรีนี่พี่น้องเอ้ย
ลุงไม่มีดาวเรืองมาเลยเหรอ ไม่ได้ถือให้มา ซูมเหรอ
นั่นพี่น้อง นี่ครับ บางคนก็ได้น้อยบางคนก็ได้หลายครับ
เอาดอกกุหลาบมาส่ง
เนี่ยพวกที่เลือกเอาไม่หมดก็เอาไปส่งลุง เนี่ยครับอันนี้มีรถพ่อค้ากลางมารับด้วยครับพี่น้อง ฟังทางนี้ฟังทางนี้นะครับ ทางนี้ก็สิเป็นดอกไม้ของ ซุ่มเพิ่นมาเอาแล้วครับ นี่ครับผม โอ้ได้หน่อยได้หลายแล้วแต่ครับ คันหัวมันโกนจังซี่กะ แย่งกันเอาครับ ได้ท่านกับท่านนะครับบ่ท่านกับบ่ได้
แต่วันนี้ถือว่าคนน้อยนะ